หนูไม่รู้เลยว่าความรักมันเป็นยังไง หนูไม่รู้เลยว่าความรักมันเป็นยังไง เค้กวันเกิดหนูสักชิ้นหนึ่งหนูไม่เคยได้จากครอบครัวเลย
จริงเหรอ
จนถึงยี่สิบหกปีเนี่ย หนูไม่เคยได้เป่าเทียนเป่าเค้กเลย หนูต้องคิดว่าวันเกิดหนูสำคัญ มากๆ เพราะหนูหนูก็อยากเป่าเค้กวันวันเกิดคนอื่น ปีที่แล้วอ่ะหนูมาอยู่เนี่ย เจ้านายแฟนหนูซื้อเค้กให้อ่ะ ก้อนแรกในชีวิตอ่ะ ร้องไห้มากตอนปีที่แล้วอ่ะ
เหรอ มันรู้สึกยังไง
ตื่นเต้นเพราะว่าเราไม่เคยได้ตรงนั้นเลยอ่ะ
อืม
เด็กสาวอยู่กับความรู้สึกขาดมาทั้งชีวิต วันนี้เธอเป็นแม่คนแล้ว จึงขอทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุด
มีลูกคนแรกตอนอายุเท่าไหร่
สิบแปดค่ะ
ตอนตอนสิบแปดใช่ไหม มีลูกตอนอายุสิบแปดแล้วมีคนแนะนำว่าทำไมไม่เอาลูกไปไว้สถานสงเคราะห์
ใช่เขาบอกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะเลี้ยง ก็ทำไมไม่เอาไปไว้สถานสงเคราะห์ หนูก็เลยบอกไปว่าชีวิตหนูไม่เคยมีแม่ ถ้าหนูเอาลูกหนูไปไว้ที่สถานสงเคราะห์แล้วถ้าลูกหนูถามหนูจะตอบยังไง หนูหนูไม่กล้าทิ้งลูกหนูไปหรอกค่ะ ต่อให้หนูไม่มีจะกิน รู้สึกว่าเราต้องเลี้ยงเขาให้ดีที่สุด
ที่เราเป็นแม่
ค่ะ เลี้ยงเขาให้แบบ จนไม่มีเราไม่มีแรงหายใจอะค่ะ
ชีวิตที่เหลืออยู่นอกจากขอทุ่มเทเพื่อครอบครัวและลูกๆ อีกหนึ่งความหวังเติมเต็มชีวิต คงเป็นการพบเจอแม่สักครั้ง
ต่อให้แม่ไม่รวยหรือแม่ไม่มีอะไรเลย หนูก็ไม่ได้ต้องการสิ่งนั้น หนูต้องการแค่ว่าทุกวันนี้หนูมีแม่นะ หนูได้พูดเหมือนกับคนอื่น หนูได้บอกคนอื่นว่าหนูมีแม่
อืม
หนูไม่ได้หวังเงินทองอะไรเลยค่ะ ชาตินี้หรือชาติหน้ามีจริง ขอเราเจอกันสักครั้งได้ไหม ต่อให้ไม่มีชีวิตหรือมีชีวิตก็ได้ค่ะ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ